ไม่ทราบว่าสสโรมกับสสไอซ์ไปกินข้าวกับนายกหนูเมื่อตอนที่เป็นฝ่ายค้านร่วมกันเนี่ยที่บอกว่าจะไปปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปคุยเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์คุยกันท่าไหนครับตอนนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เต็มบ้านเต็มเมืองอีกแล้ว ก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับที่คุณทอมเครือโสภณออกมาแฉเรื่องที่นัดสสโรมกับสสไอซ์เนี่ยไปกินข้าวกับคุณอนุทินตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนายกเนาะเป็นฝ่ายค้านร่วมกันอยู่นะครับทางประชาชนก็ตั้งข้อสังเกตว่าคุณโรมกับคุณไอซ์ไปคุยอะไรไปคุยกับคุณอนุทินในฐานะอะไรนะครับคุณโรมก็ออกมาชี้แจงว่าไปคุยเรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับไม่ได้มีการตั้งดีลในส่วนของที่จะตั้งรัฐบาลวันที่โรมกับสสไอซ์ออกมาชี้แจงยังไม่มีการตั้งรัฐบาลยังไม่มีการตัดสินคดีความของนายกรัฐมนตรี วันนั้นไอซ์บอกว่าแค่คิดก็ตลกแล้วที่จะโหวตอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับการเวลาผ่านไป พรรคประชาชนโหวตอนุทินเป็นนายกผมในฐานะประชาชนก็อยากจะรู้ครับว่าสสโรมกับสสไอซ์เนี่ย <coughs> ที่ไปคุยกับอนุทินนะตอนนั้นที่บอกว่าคุยกันเรื่องปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย วันนี้คุยไปถึงไหนแล้วครับคุยจนอนุทินได้เป็นนายกแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลับมาระบาดเต็มบ้านเต็มเมืองอีกแล้วครับไม่ทราบว่าคุยอีกนานไหมครับกว่าจะหมด